สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับ วันนี้ เราเจอกันแน่ๆครับปลาไหลเผือกกับโลดทะนงแดง แต่วันนี้ผมพาดูโลดทะนงแดงก่อนนะครับ แล้วจะบอกวิธีทำผงขัดหน้าใส โดยมีโลดทะนงแดงเป็นหลัก แล้วก็มารีวิวสบู่ว่าสบู่โลดทะนงแดงมันดีขนาดไหนนะครับทำไมถึงต้องมาสร้างโรงงานผลิตสบู่ใช้แค่สบู่สมุนไพรก้อนเดียว ถึงขั้นต้องลงทุนเป็นล้านมาสร้างโรงงานเพื่อผลิตสบู่สูตรโลดทะนงแดงเดี๋ยวไปดูรากโลดทะนงแดงกันดีกว่า พี่ป๋องแป้งกำลังขุดอยู่ครับ ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับดูต้นโลดทะนงแดงก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้เราโชคดีตั้งแต่ไปหลายป่าแล้ว สมุนไพรบางตัวที่อยากได้อยู่ดีก็มีทางเทศบาลเขาไปตัดออก ก็เลยเราไม่ต้องไปตัดยากเขาตัดลงมาแล้ว และวันนี้ก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโลดทะนงแดงออกดอกครับ อันนี้ลูกโลดทะนงแดงนะครับ ดูลักษณะใบลักษณะลูกก่อน ก้านก็จะเป็นแดงๆนิดนึงคุณผู้ชม แต่รากผมบอกไว้เลยครับ สมชื่อเขาเวลาเอาไปทำเป็นสบู่นี่สีแดงสวยงามมากครับ อันนี้ รากยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือรากโลดทะนงแดง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ล้างตอนที่เราจะไปรีวิวสบู่นะครับ จะล้างให้สะอาดสะอาดแล้วก็จะสอนวิธีแก้พิษงูด้วย เพราะว่าหลายท่านสอบถามเข้ามาบอกว่า ถ้าเราจะเอาไปแก้พิษงู เราต้องใช้ยังไง มาครับ วันนี้จะเผยสูตรลับ ไปดูพี่ติ๊กขุดก่อนครับ รากใหญ่ไหมพี่ติ๊ก
ใหญ่อยู่ครับ
คุณผู้ชมครับดินตรงนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าขุดง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นดินทราย โอ้โหรากใหญ่มากเลย รากใหญ่มากครับคุณผู้ชม อันนี้คือลูกโลดทะนงแดงนะครับโลดทะนงแดงหลักๆเลยให้เรื่องแก้พิษงูนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ทำไมถึงเอาไปทำเครื่องสำอางเพราะว่า เวลาคนเอาไปแก้พิษงูนะครับส่วนที่เป็นผงของเขาที่เหลือจากที่เราเอาไปฝนกินนะครับจะเอามาพอกบริเวณที่โดนงูกัด เวลาเอาไปพอกบริเวณที่โดนงูกัดแผลตรงนั้นก็จะหายนะครับจะไม่มีแผลเป็นเหมือนเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้ แผลให้สิวมันสมานได้ดีขึ้นทางวงการเครื่องสำอางนะครับก็เลยเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางตั้งแต่สมัยก่อนแล้วมีคนบอกว่ารากโลดทะนงแดงคือ รากนางพญาหน้าขาวครับ เพราะว่าเอามาใช้ในการพอกหน้าขัดหน้า หรือว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็เอามาทำเป็นครีมทำเป็นสบู่นะครับ มีราคาแพงมากๆเลย จะช่วยให้หน้าขาวใส สิวก็ไม่มีฝ้าก็หายครับ อันนี้ผมยืนยันได้เลย ผมถึงกล้าลงทุนสร้างโรงงานนะครับคุณผู้ชม อยู่ต่างประเทศขายกันราคาเป็นหมื่นๆเลย สารสกัดโลดทะนงแดง อยู่ประเทศเขาไม่มีนะครับ เขาเลยต้องซื้อสารสกัดที่ประเทศไทยเอาไปใช้ เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูครับ มาครับคุณผู้ชมมาล้างรากโลดทะนงแดง เราจะมาดูความขาวความสะอาดของเขากัน ดูด้วย ตรงรากเล็กๆนี่เราดึงออกได้เลยนะครับ แดงไหมครับคุณผู้ชม แดงเหมือนชื่อเขาไหม นี่ครับ แดงจนช้ำเลย คุณผู้ชมครับ เราก็เก็บรากโลดทะนงแดงมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะพาดูทั้งสูตรสบู่ สูตรผงขัดหน้านะครับ ผงขัดหน้าหลักๆเลยคือรากโลดทะนงแดงครับผม นี่แหละครับที่เราขุดมาเมื่อกี้ อันนี้คือโลดทะนงแดงสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเอากลับบ้านด้วย ผมก็จะไปทำเป็นสบู่ เอาไปทำเป็นผงขัดหน้าเหมือนเดิม แต่ก่อนคุณผู้ชมผมออกแดดทุกวันนะครับ หน้าผมตรงนี้จะเป็นฝ้าลึกมากๆ หน้าไม่ขาวใส เวลาเราออกแดดนะครับ มันก็จะไวต่อแสงแดดมากๆเลย แต่เวลาเรามาใช้โลดทะนงแดงแล้ว มันดีหมดทุกอย่างเลยครับ ดีแม้กระทั่งเวลาเราตากแดดหนักๆ แล้วกลับบ้านหน้าเราก็ยังขาวยังใสเหมือนเดิม ฝ้าก็ไม่ขึ้นด้วยครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดู2สูตรเลยนะครับ ทั้งสูตรสบู่แล้วก็สูตรเป็นผงขัดหน้าพอกหน้านะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ อย่างแรกเลยถ้าเราจะทำผงขัดหน้า ผงพอกหน้า ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ อันนี้คือผงขมิ้นครับ ตัวที่2ก็คือว่านนางคำครับ ตัวที่3ก็คือโลดทะนงแดงครับ เป็นแบบผงที่เราบดเองทำเองนะครับ เวลาเราจะทำใช้ให้กับปริมาณ 25 กรัมนะครับ 3 อย่างรวมกัน 25 กรัม ผงขมิ้นชัน 10 กรัม ถ้าคนที่ชอบไม่แรงมากสำหรับโลดทะนงแดง ก็เป็น 11 กรัมครับผม ตัวที่ 2 ว่านนางคำ 10 ถึง 11 กรัมนะครับ ถ้าคนที่ชอบโลดทะนงแดงเข้มข้นหน่อย ผิวไม่แพ้ง่ายให้ใช้โลดทะนงแดง 5 กรัมไปเลย ตัวนี้แค่ 10 กรัม ขมิ้น 10 กรัม ว่านนางคำ 10 กรัม แต่ถ้าไม่ชอบเข้มข้นนะครับ ผิวแพ้ง่าย ให้ใช้อย่างละ 11 กรัม แล้วก็โลดทะนงแดง 3 กรัมครับ แต่ถ้าสูตรเข้มข้นก็คือโลดทะนงแดง 5 กรัมนะครับ สังเกตดูเนื้อสบู่คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเล็กๆ เนื้อสบู่ตรงนี้ก็คือ ผงโลดทะนงแดง แต่สูตรนี้ผมใส่ขมิ้นลงไปนิดนึง เพราะว่าเวลาคนที่มีอาการสิวอักเสบ มีแผลบนใบหน้าเกิดจากอาการแพ้ง่ายยังไง ถ้ามีส่วนผสมของขมิ้นก็จะดีต่อผิวหน้ามากๆเลย แล้วก็มีส่วนของโลดทะนงแดงเป็นหลักครับ หลายท่านถามเข้ามาว่า เอาทำไมมันเป็นเม็ดแบบนี้ มันเป็นฝุ่นหรือว่ามันสกปรกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นผงโลดทะนงแดงครับผม ผงตัวนี้เลย ที่เราใส่เข้าไป คุณผู้ชมครับ ผมจะมาล้างหน้า แล้วก็มาขัดผิวให้ดู แต่ตอนนี้ขัดได้ทั้งผิวหน้าทั้งผิวกาย ไม่ใช่ว่าเราจะขัดได้แค่หน้าอย่างเดียว หรือว่าขัดได้แค่ผิวอย่างเดียว ส่วนสบู่อย่างที่บอกลดสิวลดฝ้าลดกระ แล้วก็ ทำให้หน้าขาวใสขึ้นนุ่มเนียนขึ้น ตัวนี้เป็นโลดทะนงแดงล้วนๆ ใส่ขมิ้นชันแค่นิดเดียว แล้วกลิ่นตัวนี้ก็หอมมากๆนะครับ กลิ่นน้ำนมข้าว อยากให้ดูกันเยอะๆ แล้วทีนี้เวลาผมเปิดโรงงานปุ๊บนะครับ จะได้สั่งซื้อกันอย่างสบายขึ้นและง่ายขึ้นครับ มาเรามาล้างหน้าก่อนครับ อันดับแรก ขออนุญาตนะครับ นะครับ ฟอกสบู่ได้เลยครับ วิธีฟอกนะครับคุณผู้ชมเราอย่าถูแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเม็ดสครับอยู่ อาจจะทำให้หน้าเราเป็นรอยได้ บางคนเอาไปลองใช้ดู บอกว่าทำไมมันแสบจัง เพราะว่าเขาถูแรงนะครับ นี่ครับ นวดหน้านะครับ นวดเบาๆ ไม่ต้องแรงครับ ให้ทั่วใบหน้า ขอล้างหน้าก่อนนะครับ รู้สึกหน้านุ่มขึ้นมาทันทีเลยครับ ผมใช้ทุกวันนะครับ ใช้มา 5-6 เดือนแล้ว แรกๆก็เป็นสูตรที่ทำเองครับ ทำขึ้นมาใช้เองเป็นแบบโฮมเมดนะครับ เช็ดหน้าได้เลยครับ ก็จะรู้สึกหน้าเนียนขึ้น หน้าสะอาดขึ้นนะครับ เป็นสบู่กลีเซอรีนใสนะครับ ไม่ใช่สบู่ที่เป็นไขมันนะ ตัวนี้เป็นกลีเซอรีนโดยเฉพาะเลยสำหรับผิวหน้านะครับ เบสสบู่ก็เราเป็นคนทำเองนะครับ สดชื่นมากครับ มาครับ มาใกล้ๆทีนี้เดี๋ยวผมจะขัดตรงหลังมือให้ดู นี่ครับ อันดับแรกเลยคือ ว่านนางคำครับ เอามาขยี้ก่อน แล้วก็โลดทะนงแดงครับ ถ้าใครแพ้ง่ายนะครับ อย่าใส่เยอะนะ แล้วก็ขมิ้นชันครับผม วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับ หยดน้ำลงนิดนึง นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขัดตรงนี้ให้ดูนะครับ ขัดให้ดูนะ ใช้เป็นสครับผิวขัดผิวได้เลยครับ ทำแค่อาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งก็พอครับผม พอขัดแล้วก็เอาทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แล้วค่อยล้างออก เอาเป็นว่านะครับวันนี้JinAomsin พามาดู ต้นโลดทะนงแดง แล้วก็ดูวิธีทำว่าโลดทะนงแดงเอามาใช้ทำอะไรได้บ้าง ส่วนใครที่จะแก้พิษงูนะครับ ใช้รากยาวๆของเขาฝนกับหินละลายด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำมะนาวนะครับ แล้วเอามาดื่มกิน แก้พิษหลักๆเลยคือพิษงูเห่า แต่ถ้าเราไม่รู้ชนิดของงูก็ใช้ได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม เอามาดื่มเพื่อที่จะล้างพิษออกมานะครับ เวลามันมีเศษผงแบบนี้นะครับ ให้เอาผงของเขามาพอกบริเวณแผล แผลเราจะได้หายเร็วขึ้น เพราะว่าเวลาเราโดนงูกัด แผลมันจะเหวอะหวะ เหมือนโดนพิษเหมือนเป็นฝีด้วยครับผม ก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ